ฮะ
ทำไมโทรหาแม่เหรอ วันนี้เรามาตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ส่ง ไปห้องเอ็กซเรย์ต่อนะคะ อืม เอ็กเอาผลเลือด แล้วก็ ปัสสาวะไป ส่งเสร็จแล้วเราก็มาห้องเอ็กซเรย์ค่ะ มาเอ็กซเรย์
ไม่คืนแล้ว เอาคืนให้หนูเลยนะ เอ๊ะเป็นปกติก็เป็นปกติ
ไปเราจะไปเดินตลาด เราจะเดินตลาด นี่มากันทั้งหมดสองสี่ห้าหกคนค่ะ อ่าเราจะไปดูอ่ะเครื่อง แม่ของกิน
ตักเผือกข้าวโพดนะคะ สองบาทข้าวต้มมัด
อ๋อมีข้าวต้มมัดด้วย ของกิน ปลา โอ้อยากกินอันนี้ ไม่ ขนมตาล ขนมตาลค่ะ มาศูนย์อาหารต่อหิวข้าว เอาขอด้วยหน่อยพี่นก ขอไล่หนึ่ง กินอะไร อยากกินข้าวอยู่วันเนี้ย วันนี้อยากกินข้าว อันนี้ก๋วยเตี๋ยว พี่อุ๋ยกินอะไร อาหารตามสั่ง เออเขาก็อาหารอยากกินตามสั่งพี่อุ๋ยกินอะไรอ่ะ ฮะ
เรากินข้าวผัดได้ได้หมดเลย
ไม่อยากกินผัดผักผัดผักรวม
เออผัดผักก็ได้ผัดน้ำกันมันจังบอลโดน
มีไหมอ่ะ
นั่นเองผัดผักบุ้ง กับผัด ผักบุ้งหมูกรอบ
มีผัดผักรวมไหมคะ เออเอาเอาผัดผักรวม
ผัดผักรวมหมูบ่ใส่หมูใช่ไหมคะ
ใส่หมู ผัดผักรวมค่ะ
ใส่หมูไหมครับ
ค่ะใส่หมู
ใส่พริกไหมครับ
ใส่ค่ะ ใส่ทุกอย่าง
สองเป็นสองสองที่นะคะ
โอเคเสร็จแล้ว พี่น้องกินอะไรชาเขียว กินนมเย็น อุ้ยมีน้ำกระเจี๊ยบไหมคะเนี่ย เอากระเจี๊ยบค่ะ น้องเอากระเจี๊ยบ
ข้าวแต่ฝอย ย่านแม่นอันนั้นอันนั้นลนลงไปในเสือ ไม่เอาน้ำเปล่าไหมล่ะ เอาทางไหนคะ
ได้ไหมคะเนี่ย นี่กระเจี๊ยบ ยี่สิบห้าบาทกินน้ำกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ อืมมาแล้ว กินน้ำกระเจี๊ยบโอ้โหของใครนี่
เลขบัญชีพี่นก
ก็น่ากินแท้